เออกดกดสปริงคันอ่ะ
อ่ะเปิดกล้องคุยกับเขาสิ
คนใต้หรืออีสานปะ
คนใต้
อ๋อพี่เขาคนใต้เหรอ
พี่เขาเป็นคนใต้
เออพี่บ้าวคนใต้นี่
ก็คุยกับเขาสิ
ไหนอ่ะได้อ่ะผมกันได้ได้อ่ะ
บอกแล้ว
ผมคนอีสานครับ
น้องคนเหนือเจ้า
วัดกันบ่วัดกันบ่
อาวัดกันเลยมาไปจัดเลย
ยานบะล่ะยานบะล่ะ
จัด เออย่านวลา
เออกยานบะล่ะ
เป็นกามาเป็นกามา
อ่ะ
กามา กามา
เอาก็มาหาติล่ะ
เด็กวัด
อ่า เอามาหาติ เออ
ก็มาจีล่ะ
ผมมีเงิน
เอ็งมานี่เด็กวัดเลย
ป๊าด
ทำมาเด็กลงเด็กเล็กทำมาลงมาซดเด็กวัด
มึงแต่กูพูดใต้ไม่เป็นอ่ะมัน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 ก็เลยไม่ค่อยสนุกกับมึง
อ๋อเหรออ่ะพูดอีสานสิ
กูพูดอีสานไปแล้วเขาจะรู้เรื่องเหรอ
เขารู้เรื่องลองดู
เรื่องเรื่องเรื่อง
อ่ะรู้เรื่องรู้
เร่ง
อ๋อ
เรื่อง
มาเลยเร่งมาเลย
เราเฮ็ดหยังอยู่นี่อยู่จังหวัดใดนี่
ครับครับครับผม
อ่ากำลังกลับรถขับรถอยู่
บ่แม่นเจ้าอะอยู่อยู่อยู่จังหวัดใด
สงขลาครับผม
ปะสงขลาหาร้อยตายโห
อ่า อ่ะคุย
โอ้ย
สงขลาหาร้อยอะ
อะไรมา
สอนพูดใต้มั่งดิ
ไปเลยเรา
สอนพูดใต้มั่งดิเอาอี
เขาไปแล้วเขาบอกเขาไปแล้ว
อื้อหือไปซ่อมไปซ่อมหลังคาบ้านก่อนค่ะโอ้โหเต็มปอด
คุยหน้าตาดีหน้าตาดี คุยเร็วๆ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับเรียนอยู่เหรอวัยรุ่น
กำลังรอเรียนครับผม
เอ้ยเอาเรื่องเกินนอนเรียน
ไม่
เอ่อเอ่อกำลังกรอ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 ไปโรงเรียน
รอเรียน รอเรียน รอเรียนคาบถัดไป
อ๋อรอเรียน
อ่า
อืม
อ๋อเราไปเรียนเด็กวัยรุ่นไอ้แทงสล็อตว่าเล่นสล็อตว่า
เล่นเล่นพี่เล่นพี่ปั่นสุด
ปั่นสล็อตว่า ใช่เหรอ
ซื้อเครื่องปั่นมาแล้วพี่ตอนนี้พร้อมปั่น
เอาเรื่อง
โอ
ละเอียดแน่บอกเลย
้ อุ๊ยเดี๋ยวต้องดูเวลาเนี่ย ถึงเวลาเรียนยังใกล้ละ
มารีฮบะมารีฮบะมารีฮบะ
อ่ะเปิดกล้องคุยกับเขาเร็ว
วายไอเรามันก็เหล่ท่อซะด้วยสิ
ลาดาลาดแมนอุตเดน
ซาอุปะ
อ่า ภาษาอูให้พูดว่า
ซาอุ
नमस्ते
มัสเตอ้าวหวยทอง
เต๋คนนี้ชื่อเต๋
อืมไป
คนนี้ชื่อวสันต์
เขาชื่ออือหือ
อ่ะเปิดกล้องคุยกับเขาเร็ว
หน้าอย่างกับเจ๊กหลงงิ้ว
อะเปิดกล้องคุยกับเขาเร็วๆ
ไม่เอา ไม่ชอบ
เอ้าเอ้ยนี่นี่ เจอแมนอ๋อให้พูดว่าสักเบดิก
ไม่จิ้ว
บริสเดฟ
เตียวหีเตียวหีเตียวหี
จอม เอาคลิป
เฮ้ยต้องมีพันนะ
เปิดกล้องคุยกับเขาเร็วๆ
ไม่เอาหมีภูอย่ามาทำนิสัยแบบนี้
เร็วๆเขาอุตส่าห์เปิดกล้องคุยกันนะ
ไม่เอา
เมื่อกี้หล่ออีควายไม่เอา
สภาพเพอะ
ซาลูซาลู
มึงอะอีควายอีหมีภู
ซารูซารูอะคนนี้คนนี้เดี๋ยวได้
อือหือ ทรงโจรจะโดนใจ
อ่า คุณวัด
วัดอะไรวัด
เราเรากลับซ่องเดิมเดี๋ยว
วัดวัดพยอมปะ
เรากลับซ่องเดิมไปอะเปิดเปิดกล้องคุยกับเขาเร็วๆ
อีเหี้ยอย่าอีภูอย่า กูไม่ชอบให้ใครมาดูหน้า กูมึงไม่จ้องหน้ามึงล่ะ
ก็เปิดกล้องคุยกับเขาเฉยๆ เร็วๆ
ชอบน้องผู้ชายอ่ะ
เฮ้ยไปกลับซ่อง เร็วๆ
โอ้โห
อีโยถอย
อยากได้ผัวเป็นทหารจังวะ
มึงก็ไปค่าย ไปค่าย
อ้าว
เอาคุยกับเขา
มึง ปลาพยูนนะ
ไปดูตัวมึงเลย
ควายมึงอะหมีภูหมีภูอยาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะเปิดกล้องคุยเขา
ว้ายอีภูไอ้เหี้ยรอบเนี้ยมึงอะอี
เอาคุย
ให้ดูหน้ามึงสิ
เร็วๆ
อย่ามาทำนิสัยขายเหี้ยอย่างนี้นะนิสัยกะหรี่กะหรี่อะแกไปใช้ที่บ้านหมีภูอย่า
ไหวสับ
เอาอีสัตว์มันก็คุยดีๆ
สวัสดีครับ
ทำไรพี่
นอนเล่น
คิดถึงจัง
อ่ะจริงจังอ่ะนอนก็นอนเล่นเยอะ
เร็วๆ เปิดกล้องคุยกับเขาเร็ว
โหน้ำท่อมสุดจัดเลยอะคนเนี้ย
น้ำท่อมควยน้ำกัญชา
กัญชาแม่งสิน้ำ
อืม
กัญชาแม่งทำน้ำได้เหรออีหมีภูมึงอะโง่ไม่ได้แต่น้ำท่อม
ได้ เหรอวะ
ทำได้พี่ทำได้มันทำได้พี่
เออทำได้อีควาย มันทำได้
มึงทำเหรอ มึงส่งออกวะเนี่ย
กูเคยเห็น กูเคยเห็น
ฮะหนูเคยทำเหรอลูก
พี่พี่อะไรครับ
อ่ะหนูเคยทำน้ำกัญชาด้วยเหรอ
อ้าว ถามแปลก ทำดิพี่ทำดิ
เออเขาก็ทำกันนั่นแหละ
อ๋อ
มาคุยมาคุยดีเร็วๆ
ทำไงอ่ะ
ได้ยังไงพี่เขาต้มต้มแล้วก็เนี่ยมันสีน้ำมันจะออกอยู่
เยอะไหมเยอะไหม
น้ำยามันจะออกอะดิ ใช่พี่น้ำแป้งนะอะไรพี่
อ๋อ ไม่ใช่แล้วแบบว่าเราต้องไอไอขยี้ใบไหม
ขยี้อะไรพี่ต้มเลยพี่จัด
อืม
เออใครเขาจะมา
เลยพี่
เอาก็คือเหมือนสกัดเหมือนทำสต๊อกอะไรเงี้ยเหรอใช่ไหม
ขยี้ เออ เดี๋ยวมันจะมันละลายออกมาเอง
มาทำสโต๊กป่ะ อ๋อก็คือต้มให้ได้กลิ่นเหมือนแบบว่าเพื่อสมุนไพรใช่ไหม
อืม
ต้มเหมือนได้กลิ่นต้มยำอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่พี่ ใช่ครับ พี่น้อยใช่ครับโหลพี่
โหลสวัสดี
ทำอะไรครับ
นอนเล่นครับ เอ้ยยืนยืนเล่น
วันนี้ยัดตกยังเนี่ยพี่วันนี้ผมจะบอกมันทำน้ำมาได้ด้วยนะพี่
ทำอะไรวะ
วันนี้เย็ดยังพี่
ทำมาม่า
ก็คือต้มมาม่าได้ด้วยเหรอวะ
ก็ต้มได้ ก็เป็นน้ำมาม่าไง
เหรอ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยดิ
อืม ปรุงสิ
ใช่พี่แบบรถทีแบบหีกระพือ
เออ ลองไหมลองไหม
เพื่อเพื่อไอ้ใช่เพื่อนพี่มันมันมาทำก๋วยเตี๋ยวขายน้ำกัญชา แบบว่ามันมาเอากัญชาใส่ไปมันขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดขายโคตรดีอ่ะสิบล้อจอดเต็มอ่ะ
ใช่พี่มันมันอร่อยนะพี่แต่มันไอ้ไอ้ขี้โม้ไอ้อ้วน
สิบล้อจอดเต็มอ่ะ ไอ้ที่หน้าเฮี้ยแม่มึงตาย
เอาอีสัตว์นี้เหี้ยไอ้ดอกทองควาย
อืมกูด่าไม่ทันได้ด่ากูหรอก
เออ
มึงตดหรืออะไรเนี่ย
เออทุเรศ
เสียงตดกระเทยแก่ เด็กกระโปรงเอ้ย
ซูเซลซูเซล
พี่ชื่อซูซี่ขยี้ครัววะ ได้ไหม
ไม่ได้ เปิดกล้องคุยกับเขาเร็วๆ เฮ้ย
มึงก็เปิดให้ดูหน้ามึงสิอะ อ่ะ มึงจะดูกูจะเปิดกล้องให้มึงดูนี่อีสัส
อ่ะได้ได้ เอาผู้หญิงดี แต่ว่าผู้ชายอ่ะเอาเปิดให้มึง
ไม่เอา
เอา
อีหูอีเด็กขี้
เออ เอาคนนี้คนนี้คนนี้รอ อย่าปิด
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณสันใจ
กูว่าเป็นอิสลามแน่เลย
ไม่ใช่อิสลามเขาเป็นคนพุทธ
ใช่ไหม
อืม
ชื่ออะไรครับพี่
เอ้ย โอ้ยเขาเขาอิสลามเหมือนกูมึง
อ้าวเหรอ อ่ะโอเค อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาซันครับ
อ๋อฮาซันเหรอครับ
ครับ
ผมเป็นทาซานนะครับ
โอ้โหทาซาน
ตาตาเอาไปไปห้อยเลยแบบไปหิ่งห้อยเลย
อ่าแล้วเราชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนิวครับผม
อืม เอาแล้วเรามีชื่ออาหรับไหม
ไม่มีครับพี่
เอ้า
ตาตั้งให้เขาสิ
ไหนเราลองเปิดหน้าสิ
เป็นฝรั่งครับกินไหมครับ
อ๋อกินฝรั่งอยู่
โอ้โห อยู่จังหวัดอะอะไรเราเนี่ย
โซล่าครับ
โอซูล่า
อ๋อสุราษฎร์คนสุราษฎร์
ชมพู่ปะวะเขาเรียกว่าชมพู่ไหมฝรั่งภาษาใต้อะใช่ไหม
ใช่ใช่ฝรั่งเรียกชมพู่แล้วชมพู่เรียกอะไรวะ
ชมพู่เหรอ ชมพู่
ต้องถามเขา
ได้ไหมเอาแล้วชมพู่เรียกเรียกเรียกว่าอะไรอ่ะ ขนาดฝรั่งยังเรียกชมพู่เลย ชมพู่
ชมพู่เหรอครับ
อืมโหพวกหนุ่มเทสใต้มันดีว่ะกูเห็นแล้วกูละลาย
ได้ไปได้กินข้าวยังครับ
ยังครับยังครับ
เอาทำไมไม่กินล่ะครับ
จีบได้ปะ
เอ้า อี
อันนี้
เหี้ย
อันนี้พี่ทำอะไรครับ เรียนเหรอครับ
รอเรียน
มา มามานั่งเล่นเฉยๆครับ มานั่งเล่นห้องสมุด
อ๋อห้องสมุด
อื
ผมผมก็เคยเรียนผมก็เคยเรียนสมุดนะครับ
ม อืม พี่พี่ก็เข้าใจอยู่โอ้ยอยากว่าอยากมีคนดูอาจังเลยเนาะพี่พูดเนาะ
เออ เขาจะรู้จักว่าดูอาคืออะไรเหรอ
เอาเขารู้จักไงก็ก็ตอนละหมาดมันก็ต้องทำไงแล้วตอนก็หลังละหมาดเสร็จก็ต้องขอดูอาต่ออัลเลาะห์อืม
อ๋อ อ่าอ่า
เข้าใจไหม
เขาละหมาดไม่ถามเขาสิ
ก็ต้องละหมาดสิอิสลามก็ต้องละหมาดกันหมดเลยมีแต่มึงกับบ้าเป็น
อ้าว
พี่ครับพี่ครับพี่พี่ผมอยากเจอเพื่อนพี่อ่ะ
คนพุทธอยู่คนเดียว โอ้สภาพเนี่ยมันดูไม่ได้หรอกฟันก็เยินเยินเนี่ย
เอาอีเหี้ยนี่
ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส
นี่ดูหน้ามัน
โอ้โอ้
ดูหน้ามันมันแอบเพื่อจะอยู่ในสังคม
โอ้ เจ็บ โอ้ยเจ็บอ่ะ มึงจับแขนกูทำไม?